โอเคสวัสดีครับเเราจะมาพบกันใน หน่วยที่สามนะครับ เรื่องของเครื่องมือพัฒนาระบบ ปฏิบัติการ อุปกรณ์พกพานะครับ โดย โปรแกรมแรกนะครับที่จะพูดถึงก็คือ Eclipse นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการพัฒนาภาษานะครับได้หลายภาษานะครับ ซึ่งโปรแกรม Eclipse เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจาก Eclipse นะครับเป็นซอฟต์แวร์ Open Source ที่พัฒนาขึ้นนะครับเพื่อใช้โดยนักพัฒนาเองนะครับทำให้ความก้าวหน้าในการพัฒนาของ Eclipse เป็นไปอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับ Eclipse นะครับมีองค์ประกอบหลักที่เรียกว่า Eclipse Platform นะครับซึ่งให้บริการพื้นฐานหลักนะครับสำหรับรวบรวมเครื่องมือต่างๆ ภาย จากภายนอกนะครับให้สามารถเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับในสภาพแวดล้อมเดียวกัน และมีองค์ประกอบที่เรียกว่า Plugin Development Environment นะครับ <coughs> หรือเราเรียกว่า พี ดี อี นะครับ ซึ่งใช้ในการเพิ่มความสามารถในการพัฒนาซอฟต์แวร์มากขึ้นนะครับ เครื่องมือภายนอกจะถูกพัฒนาในรูปแบบที่เรียกว่า Eclipse Plugin ดังนั้นหากต้องการให้ Eclipse ทำงานใดเพิ่มเติมนะครับ เพียงพัฒนา Plugin นะครับสำหรับงานนั้นขึ้นมานะครับ และนำ Plugin นั้นมาติดตั้งเพิ่มนะครับ ให้กับ Eclipse ที่มีอยู่นะครับ Eclipse Plugin ที่มาพร้อมกับ Eclipse นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ ก็คือองค์ประกอบที่เรียกว่า Java Development Toolkit นะครับ หรือที่เราคุ้นเคยกันใน J เจ ดี ที นะครับอ่าซึ่งเป็นเครื่องมือ ที่ใช้ในการเขียนนะครับ และแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ หรือที่เรียกว่า debug นะครับ ของโปรแกรม Java นะครับ ข้อดีของโปรแกรม Eclipse นะครับ คือติดตั้งง่าย สามารถใช้ได้กับ เจ ทู เอส ดี เค ทุกเวอร์ชันนะครับ ก็คือตัวกรองภาษา Java ทุกเวอร์ชันนะครับ รองรับนะครับภาษาใน ต่างประเทศอีกหลายภาษานะครับ มีปลั๊กอินเพิ่มประสิทธิภาพของโปรแกรมทำงานได้กับไฟล์หลายชนิดนะครับ เช่น เอช ที เอ็ม แอล Java C เจ เอส พี อี เจ บี เอ็กซ์ เอ็ม เอ เอ็กซ์ เอ็ม แอล แล้วก็ จี ไอ เอฟ นะครับ ที่สำคัญมันเป็น ฟรีแวร์นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง Windows Linux แล้วก็ Mac โอ เอส นะครับ ต่อมาครับตัว เอ็ม ไอ ที App Inventor นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ทุกคนสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ Android ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นนักพัฒนา ก็ คุณสมบัติของ Android Dev Tool นะครับ เป็น Visual Design ก็คือสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันบน Android ได้โดยไม่ต้องรันโค้ดนะครับ หลักการของ Google App Inventor ก็คือจะมาพร้อมกับเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ด้วยวิธีเชื่อมโยงต่างๆนะครับ หรือบล็อกของการทำงานนะครับที่ต่อเข้าด้วยกัน ผู้ใช้เพียงแค่คลิกเลือกส่วนที่ต้องการทำงานนะครับ และกำหนดขอบเขตของการทำงานเท่านั้น โดยสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้ด้วยการกรอกและคลิกเลือกรายการข้อมูลต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบของฟอร์มครับ ต่อมานะครับ iBuild App และ App Builder หรือเอ่อ T T App Builder นะครับ ก็เป็นบริการออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ในการสร้างการทดสอบติดตามและปรับปรุงแอปพลิเคชันบน Android มีลักษณะเป็นเว็บแอปนะครับ สนับสนุนรูปแบบการข้อความ อาร์ เอส เอส Feed นะครับ ภาพเสียงวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมาย สามารถสร้างแอปพลิเคชันฟรีสำหรับองค์กรบริษัท สถาบันการศึกษาหรือส่วนบุคคลได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ง่ายต่อความเข้าใจและสะดวก เมื่อมีการสร้างหรือปรับปรุงแอปพลิเคชัน มีความเรียบง่าย และใช้เวลาในการโหลดอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อมาครับก็คือ Thunkable นะครับ Thunkable เป็นเว็บไซต์ที่สร้างแอปพลิเคชันสำหรับมือใหม่นะครับ สามารถเข้าไปสร้าง mobile app สวยๆนะครับ ใช้งานได้มีประโยชน์ตามคำขวัญเลยนะครับ ที่ว่า Thunkable enable everyone to create beautiful and powerful mobile app นะครับ ผู้สร้างนะครับบนอุปกรณ์พกพาสามารถแสดงถึงแนวคิดในการเขียนโปรแกรมหรือบล็อกได้โดยง่ายนะครับ ด้วยภาษาอังกฤษแต่มีการฝึกฝนเครื่องมือชุดคำสั่งให้คล่องนะครับ และปฏิบัติการด้านโปรแกรมทดลองแยกออกเป็นส่วนๆสำหรับผู้ใช้งานนั้นนะครับ สามารถติดตั้งบนสมาร์ทโฟน ที่ใช้บนระบบปฏิบัติการ Android iOS โดยเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างนั้นนะครับ นอกจากเครื่องมือพื้นฐานแล้ว ยังมีการเชื่อมต่อไปยังผลิตภัณฑ์ Google Twitter Microsoft ตามชุดคำสั่ง และการออกแบบหน้าจอในโดยเครื่องมือต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาครับ Android Studio นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อพัฒนา Android Application การเขียน Android นะครับบน Android Studio จะมี สอง ขั้นตอนนะครับ ก็คือติดตั้ง Java เจ ดี เค ดาวน์โหลด Android Studio มาติดตั้งนะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ และยังรวมถึงตัว Emulator นะครับ เช่น Genymotion ที่ต้องการ Emulator นะครับ ก็คือโปรแกรมจำลองเครื่องจักรนะครับ เหมือนเป็นโปรแกรมที่จำลองการทำงานบนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ Gen Y Motion ก็คือโปรแกรมจำลองเครื่องโทรศัพท์ที่ใช้ในการรันโค้ดโปรแกรม Android Studio นะครับ ที่ได้เขียนโค้ดเอาไว้นะครับ Android Studio นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้พัฒนา ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อพัฒนา Android Application บนพื้นฐานของแนวคิด IntelliJ นะครับ โดยความสามารถที่โดดเด่นนะครับ ในขณะนี้ก็มีดังนี้ หนึ่ง ก็คือมีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับอของ Gradle Based นะครับ สอง มีการสร้างตัวแปรและสร้างไฟล์ เอ พี เค ในหลาย ๆ แบบนะครับ สาม แม่แบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการใช้งานมีคุณสมบัติที่ถูกใช้งานบ่อยๆนะครับ สี่ ตัวช่วยแก้ไขรูปแบบ Layout ที่รองรับการลากและการวางนะครับ ห้า เครื่องมือที่ตรวจจับและมีประสิทธิภาพในการใช้งาน การทำงานร่วมกันและปัญหาอื่นๆนะครับ หก นะครับ การสนับสนุน Built-in สำหรับแพลตฟอร์ม Google Cloud นะครับทำให้ง่ายต่อการรวม Google Cloud Messaging นะครับ และ App Engine และอื่นๆอีกมากมาย <laughs> ต่อมานะครับคือ Swift นะครับ Swift เป็นภาษายอดนิยมสำหรับพัฒนาแอปพลิเคชัน iOS นะครับ อันนี้จะรองรับ เอ พี ไอ นะครับ ล่าสุดของ Apple อย่าง Cocoa Touch นะครับ และ Cocoa จึงอำนวยความสะดวกในการเขียนโปรแกรมได้อย่างดีนะครับ รวมทั้งมีคุณสมบัติที่ป้องกันการเกิดช่องโหว่โดยธรรมชาติเมื่อเทียบกับภาษาอื่นนะครับ เช่น Objective C เป็นต้นนะครับ ถือเป็นภาษาที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ในการเขียนแอปพลิเคชันของ iOS Swift นะครับเป็นภาษาที่ออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูง และง่ายต่อการพัฒนา โดยนำเอาข้อดีของภาษาสมัยใหม่มากมาย เช่น Type Inference นะครับ Clean Syntax No Semicolon นะครับ แล้วก็ Closure นะครับ Generic นะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่กล่าวมาบางอย่างมีอยู่แล้วในภาษา Objective C แต่ใน Swift นั้นน่าจะใช้ได้ดีมากขึ้นนะครับ ภาษา Swift ยังถูกออกแบบให้มีความปลอดภัยในการเขียนโปรแกรมมากขึ้นนะครับ มีความปลอดภัยในเชิงของการพัฒนาทำให้ลดความผิดพลาดของโปรแกรมที่สามารถพัฒนาขึ้นมา เช่น ไม่อนุญาตให้ตัวแปรไม่ถูกกำหนดค่าในโปรแกรมนะครับ ไม่ต้องเขียนสัญลักษณ์รูปดาวนะครับเขาเรียกว่า asterisk นะครับ ในขณะประกาศตัวแปร pointer นะครับ ตรวจสอบการใช้งานค่าต่ำสุดและสูงสุดของตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ต้องเขียนวงเล็บปีกกาครอบส่วนการทำงานภายใต้เงื่อนไขใดๆนะครับ ด้วยลักษณะของที่เป็นภาษาสมัยใหม่นะครับทำให้นักพัฒนาอยากลองใช้งานกันอย่างมากมาย ผลลัพธ์ความนิยมของเอ่อการทำอีบุ๊กภาษา Swift ที่ Apple ปล่อยออกมาเพียงแค่วันเดียวมีการดาวน์โหลดถึง สามแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนะครับ ต่อมาครับในส่วนของ JavaScript นะครับเป็นภาษากลางนะครับที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์พกพาทุกแพลตฟอร์มนะครับด้วยภาษาสากลที่ใช้กันทั่วโลก อย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับทำให้มีข้อมูลนะครับความช่วยเหลือต่างๆ พร้อมกันมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับเรียกว่าเป็นการเขียนแอปพลิเคชันที่ง่ายนะครับเหมือนการเขียนหน้าเว็บ และการเขียนแอปพลิเคชันแบบผ่านหน้าเว็บ จึงทำให้ปรับแต่งได้เข้ากับอุปกรณ์หน้าจอของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายนะครับ JavaScript เป็นภาษาสคริปต์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่นิยมนำมาเขียนเพื่อเสริมสร้างคุณค่าให้กับงานเว็บเพจ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจของการทำ e-commerce เว็บ database หรือ e-learning ซึ่งงานเหล่านี้นะครับเพียงใช้สคริปต์ พี เอช พี เอ เอส พี เจ เอส พี หรืออื่นๆ ยังทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งถ้าพิจารณาจากการเขียนโปรแกรมบนเว็บไซต์ทั้งหมดจะเห็นว่าการแปลภาษามี สอง ลักษณะ คือแปลจาก server side นะครับ ได้แก่พวก พี เอช พี เอ เอส พี เจ เอส พี กับการแปลจากเครื่อง Client หรือ Client Side ก็ได้แก่พวก เอช ที เอ็ม แอล JavaScript นะครับ <coughs> ต่อมานะครับ Objective C Objective C นะครับ เป็นภาษา programming แบบ Dynamic สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันบน framework นะครับ ทั้ง Mac โอ เอส และ iOS ได้รับการออกแบบมาสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบ Object Oriented ชั้นสูงนะครับ เป็นเหมือนภาษาที่คลุมภาษาสากลดั้งเดิมอย่างภาษา C นะครับ ด้วยการรองรับคำสั่งพื้นฐานของภาษา C ทั้งหมด นั่นก็หมายความว่าสามารถนำโปรแกรมที่เขียนด้วยภาษา C มาประมวลผลในฐานะโปรแกรม Objective C ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโค้ดใดๆนะครับ ต่อมานะครับ Kotlin Kotlin เป็น Open Source ที่มีรากฐานมาจาก Java Virtual Machine หรือ เจ วี เอ็ม นะครับ ที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันบน Android ของ Kotlin นะครับ เป็นภาษาลูกของภาษา programming สัญชาติรัสเซียนะครับ ที่มีชื่ออย่าง JetBrains หรือ Kotlin นะครับ ได้เข้ามามีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของ Android Studio สาม ด้วยนะครับ หลายคนมองว่าเป็นภาษายุคใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนภาษา Java นะครับ แอนเดรเบเรฟนะครับหัวหน้าทีมออกแบบภาษา Kotlin ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าตั้งใจออกแบบ Kotlin ขึ้นมานะครับเป็นภาษาใหม่ที่ใช้แทน Java เลยนะครับที่มีจุดอ่อนหลายอย่างแต่ไม่สามารถแก้ได้มากนักนะครับเพราะต้องทำเป็น backward compatibility นะครับเริ่มแรกนะครับทีมงานของ JetBrains นะครับสำรวจว่ามีภาษาโปรแกรมที่ตรงกับความต้องการหรือไม่ และพบว่าในท้องตลาดนะครับมีเพียง Scala นะครับเท่านั้นที่ใกล้เคียงที่สุด แต่ปัญหาของ Scala คือประมวลผลช้า แล้วก็เรียนรู้ยากนะครับ ส่งผลให้ทีมงานตัดสินใจสร้าง ภาษาใหม่ที่เข้าใจง่ายขึ้นมาแทนนะครับแนวคิดของ Kotlin นะครับก็คือเข้ากันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแพลตฟอร์ม Java เพื่อให้ใช้ประโยชน์จาก Library Framework นะครับ เอ พี ไอ และเครื่องมือจำนวนมากที่มีอยู่แล้ว ของโลก Java นะครับและสามารถผสมผสานโค้ด Java Kotlin ได้นะครับ เป้าหมายของ Kotlin คือนำมาใช้แทน Java ในโครงการใหม่ๆ โดยรักษาโค้ด Java เอาไว้ในโครงการเก่าที่เก่าไปแล้วนะครับ แต่ยังสามารถใช้งานร่วมกันได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ Flutter Flutter คือ cross platform framework นะครับที่ใช้ในการพัฒนา native mobile application หรือเรียกกันว่า Android iOS นะครับ ก็คือใช้งานร่วมกันเลยนะครับ พัฒนาโดยบริษัท Google ไอ เอ็น ซี Flutter นะครับ ใช้ภาษา Dart เป็นภาษาหลักนะครับ ในการออกแบบหน้าจอและควบคุมการทำงาน โดยมีความคล้ายกับ C Sharp และ Java นะครับ ยังรองรับภาษาสมัยใหม่ เช่น Kotlin Android Swift iOS นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Flutter ก็คือ การปรับแต่ง User Interface หรือเราเรียกกันว่า ยู ไอ นะครับ ที่มีความยืดหยุ่น นะครับ แยกการทำงานเพื่อเน้นไป ที่ประสบการณ์ของผู้ใช้งาน ก็คือ User Experience หรือ ยู เอ็กซ์ นะครับ โดย ยู ไอ จะใกล้เคียงกับ Native และตรงตาม design guideline ที่ถูกต้องนะครับ มีความสามารถในการทำ Hot Reload นะครับ ที่จะทำการแก้ไขโค้ดนะครับ สามารถแก้ไขแสดงผลได้ทันที นะครับ ที่ ในระหว่างรันแอปพลิเคชัน และยังรวมไปถึง มี widget ที่พร้อมใช้งานให้เลือกมากมายนะครับทำให้การพัฒนาแอปพลิเคชันทำได้ไวและสะดวกนะครับ นอกเหนือจากการพัฒนา mobile application แล้วนะครับ ยังสามารถต่อยอดโค้ด Flutter ไปพัฒนาเว็บแอปและเดสก์ท็อป แอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะครับอืม Visual Studio นะครับ Visual Studio Personal นะครับ โปรแกรมสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือเขียนโค้ดโปรแกรม เพื่อนำไปรันในระบบปฏิบัติการต่างๆ โปรแกรมนี้นะครับสามารถพัฒนาขึ้นเพื่อออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชัน จึงได้มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ประยุกต์เข้าไว้ในโปรแกรม และเพื่อให้สามารถใช้โปรแกรมทำงานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น จึงมีการพัฒนาขั้นตอนในการประมวลผล การแก้ไขโปรเจกต์ให้สามารถทำงานอย่างง่ายและรวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรมนั้นทำได้ง่ายนะ เพียงแค่ล็อกอินเข้าระบบของ Microsoft และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บนแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับ มาติดตั้งภายในเครื่องให้เหมาะสมกับระบบปฏิบัติการของตนเอง นะครับ รองรับกับการใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด แปด นะครับ แปดจุดหนึ่ง Server ตั้งแต่เวอร์ชันสอง เอ่อ สองพันแปด หรือสูงกว่าขึ้นมานะครับ Visual Studio ใช้ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาครับก็คือ SQLite นะครับ SQLite เป็นฐานข้อมูลขนาดเล็กนะครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ กับแอปพลิเคชันที่สามารถทำงานบนสมาร์ทโฟนประเภทต่างๆ รูปแบบการทำงานของ SQLite นะครับ เป็นแบบ Standalone นะครับทำงานอยู่ในแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ SQLite มีโครงสร้างง่ายนะครับ ต่อการจัดเก็บและนำไปใช้ และไฟล์ที่ใช้จัดเก็บมีขนาดเล็กมากนะครับ เกือบจะเท่ากับการเก็บข้อมูลจริง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ SQLite Database จึงเหมาะกับการสร้างแอปพลิเคชันที่ทำงานบนสมาร์ทโฟนนะครับ อันเนื่องมาจากมีข้อจำกัดในเรื่องของฮาร์ดแวร์ รวมทั้งความสามารถในการประมวลผลด้วยนะครับ ต่อมาครับ AppMark นะครับ AppMark R นะครับ เป็น เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันตามความต้องการของบริษัทนะครับ โดยไม่ต้องเขียนโค้ด และสามารถสร้างผลงานนะครับ ให้เสร็จรวดเร็วนะครับ จาก หนึ่ง เดือนเป็น หนึ่ง วันนะครับ AppMark R นะครับ ทำงานบนคลาวด์นะครับ ใช้งานเป็น drag and drop นะครับ ก็คือลากวางนั่นเองนะครับทำให้นักพัฒนาสามารถสร้างหน้าตาของแอปพลิเคชัน และใช้งานร่วมกับ G Suite นะครับแอปพลิเคชัน Google Map Contact และ Group ได้นะครับ รวมถึงสามารถใช้ประโยชน์จาก Google Cloud Service เช่น Directory เอ พี ไอ และ Prediction เอ พี ไอ นะครับ จุดเด่นของ AppMark นะครับ ก็คือสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการนะครับ โดยรวมทุกอย่างซึ่งที่จำเป็นนะครับไว้ที่เดียวกันนะครับ ซึ่ง AppMark จะช่วยในการสร้างแอปพลิเคชันได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะต้องการสร้างเป็น Workflow หรือ App นะครับ เฉพาะของทีมก็เชื่อมต่อกับ Data Source และ เอ พี ไอ เอส ได้หลากหลายนะครับ อืม แล้วก็เขานะครับยังสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มีการเตรียมเทมเพลตให้ใช้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเอ่อ drag and drop แล้วก็เป็นการติดต่อฐานข้อมูลแบบเอ่อ point and click นะครับ อ่า ประมาณนั้น มีการมุ่งเน้นนะครับไปที่เนื้องานนะครับ และผลลัพธ์ได้เต็มที่โดยไม่ต้องมากังวลเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับพูดง่ายคือจัดมาให้แล้วนะครับทำได้เลยนะครับ ต่อมาครับ Dart ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Google ได้เปิดตัวภาษาโปรแกรมตัวใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อว่าภาษา Dart เวอร์ชันแรก โครงสร้างของ Dart จะคล้ายกับ C แล้วก็ C พัดๆนะครับ แล้วก็ Java โดยจะมีความเป็นภาษาแบบ Structure Programming นะครับ แต่ก็ยังมีความสามารถนะครับแบบประเภท Object Oriented Programming ก็คือ Class และ Inheritance ในการใช้งานนะครับเป้าหมายของการสร้างภาษา Dart ขึ้นมานะครับ ก็คือ Google ต้องการสร้างภาษาเชิงโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่นมากพอนะครับอ่าและยังออกแบบตัวภาษาไปพร้อมกับตัว Engine นะครับสำหรับรันภาษาเพื่อแก้ปัญหาโปรแกรมทำงานช้าและใช้หน่วยความจำน้อยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของ Dart คือเป็นภาษาที่เรียนเรียนรู้ง่าย และทำงานได้บนอุปกรณ์พกพาขนาดเล็ก อย่างโทรศัพท์มือถือจนไปถึงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต่อมาครับ พระเอกของเราเลย Kodular นะครับ เป็นเครื่องมือออนไลน์นะครับ หรือเว็บไซต์ที่เปิดให้ทุกคนสามารถสร้างแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะเพียงแค่ลากวางนะครับบล็อกมาต่อกันแบบจิ๊กซอว์ก็สามารถออกแบบและสร้างแอปพลิเคชันในการทำระบบปฏิบัติการ Android ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถทดสอบแอปพลิเคชันบนมือถือ หรือแท็บเล็ตเหมาะสำหรับการเรียนรู้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับ โอเค ก็เครื่องมือที่นำมาเสนอนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ที่เป็นที่นิยมจริงๆ ตอนนี้ก็จะมี Flutter นะครับ ที่เขาใช้กันอย่างพูดง่ายคือนะ ประมาณนั้นครับ โอเค ก็จบหน่วยที่สามไปนะครับ สวัสดีครับ